ฮะ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่เป็นศัตรูข้าวที่กัดกินข้าวนะคุณพ่อก็มีวิธี
ดูเขา
นี่คือวิธีการนี่คือเคล็ดลับในการกำจัดหอยเชอ
ใช่ไหม
กำจัดหอยเชอรี่
รี่นะฮะ ใครที่แบบยังไม่รู้นะก็เอาวิธีการของคุณพ่อสมิธไปใช้ได้นะฮะคุณพ่อเปืองของเรานะคะ เก่งมากๆเลยนะคะนี่ครูยาก็เพิ่งรู้นะนี่
โอ
ว่าเป็นวิธีการ
้ กำจัดหอยเชอรี่
กำจัดหอยเชอรี่นะคะในนาข้าวนะ โอ้ยข้าวสวยมากนะคะนี่ เดี๋ยวจะไปดูตะเปืองนะคะคุณพ่อสมิธทางนู้นนะคะ ตรงนี้ก็มีหอยเชอรี่นะคะ ที่คุณแม่สุรีบอกว่า เก็บไปต้มขายนะคะ ถุงละ30 บาทนะคะใครสนใจก็ สั่งท่านได้นะคะ นะคะนี่ เป็นอินทรีย์เลยนะคะนี่ ปลอดสารนะคะ ทางนี้ก็น้ำเยอะมากนะคะนี่มี มองดูนะจะเห็นไข่ของเชอรี่นะคะเกาะที่ ต้นข้าวนะคะนี่ แล้วก็คุณพ่อก็จะกำจัด ด้วยการเก็บออกนะคะเอาไป ให้คุณแม่ต้มขายนะคะ
เดี๋ยวแม่ลีจะลองนะคะ
ว่านี่ คุณพ่อให้ แม่ลีวิทน้ำนะ
เดี๋ยวจะวิทดู
หลังจากคุณพ่อวิทเกือบแห้งแล้วนะคะ
เดี๋ยวแม่ลีจะวิทดูนะคะ
เอาลองดูนะคะ
โอ้
วิทน้ำทำไมคะนี่
โอ้สนุกมาก นี่
วิทเพื่ออะไรคะนี่
วิทน้ำ
นี่คุณครู
แบบ ตนาจีไปเดิมนะโบราณ
โอ้
วิทน้ำแบบโบราณ
แบบโบราณ
นี่เห็นไหมสนุกมากค่ะ อ่ะนาย เปลืองบ้าง
<laughs>
เดี๋ยวตัวเองไม่ ให้แห้ง
นี่ฮะวิทย์เพื่อให้น้ำแห้งนะคะหอยเชอรี่จะได้ เห็นหอยเชอรี่จะได้เก็บง่ายแล้วก็ กำจัด
กำจัดหอยเชอรี่จาก
วิธีการกำจัดหอยเชอรี่นะคะวิทน้ำออกนะ
สนุกมากค่ะ
หอยก็จะไม่มี
มาท้ายไป
โอ้ดีมากเลยนะคะ
สนุกมาก
แล้วพอวิทน้ำเสร็จหอยเชอรี่มันเป็นยังไงคะ
หอยเชอรี่มันก็อยู่ทำนี่แล้วก็เก็บเอาเก็บเอาอันนี้เก็บ
โอ้มันก็ตามน้ำมา
หมดแล้วนี่เก็บหมดแล้ว
โอ้หมด
โอ้หมดแล้วก็เก็บ
เก็บหมดแล้ว
แล้ว โอ้โอ้โอ้เหมือนตรงนู้นใช่ไหมคะ ที่เห็นหอยมันกองอยู่
นั่นแหละ
โอ้ โอ้ดีเนาะดีดีดี
เนี่ยปิดให้มันแห้งไอ้นั่นนะ
โอ
ให้มันแห้งทีนี้ก็ข้าวมันก็จะขึ้น
้ พอหมดหอยเชอรี่เราก็เปิดน้ำมาใส่อีก อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่
ไม่ค่ะ
ให้มันให้ข้าวต้นข้าวมันขึ้นก่อน
ให้มันแห้ง
โอ้เป็นวิธีการเนาะ
ให้ข้าวแตกโก
นี่คือวิธีการนี่คือเคล็ดลับในการกำจัดหอยเชอ
ใช่ไหม
กำจัดหอยเชอรี่
รี่นะคะ ใครที่แบบยังไม่รู้นะก็เอาวิธีการของคุณพ่อสมิธไปใช้ได้นะคะคุณพ่อเปืองของเรานะคะ เก่งมากๆเลยนะคะนี่ครูยาก็เพิ่งรู้นะนี่
โอ
ว่าเป็นวิธีการ
้ กำจัดหอยเชอรี่
กำจัดหอยเชอรี่นะคะในนาข้าวนะ
จบแล้วครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้สนุกมาก
บายบาย
และตรงนี้คุณพ่อก็จะมีร่องให้น้ำเข้ามาที่สระนะคะ
เลี้ยงปลา
เป็นการเก็บน้ำในช่วงหน้าฝนนะคะ โอ้ดีมากเลยนะคะ
โอ้ดีค่ะครบวงจร
ครบวงจรเลยนั่น
โอ้นี่ไงตรงนี้ปั๊มใช่ไหม
ปั๊มแหละใกล้ๆตรงนี้เองนะ
โอ้นั่นไง
นู่นนาแม่ลีก็จะเห็นตรงใกล้ปั๊มสีเขียวๆนั่นแหละค่ะ
นาฉันอยู่ตรงนี้ โอ้
แต่ไม่มีน้ำต่างจากตรงนี้เลยนะคะ
ไม่มีน้ำเลย แห้งโคตรเลย
ต้องไปขุดสระนะแม่ ไปขุดสระ กระท่อมปลายนาอีกหลังหนึ่งนะคะนี่
ของคุณสมิธเหรอ
ใช่นะคะ
เอาเชื่อม
บนคันนาท่านก็ทำไว้ใหญ่เลยนะคะมีผลไม้หลากหลายเลยนะคะ มีทั้งขนุนมีทั้งกล้วยมีทั้งมะพร้าวนะคะ ตรงนี้ท่านก็ปลูกนะคะ อะไรนะข้าวโพดนะคะนี่รอบไปเลยนะคะนี่ มาชมกระท่อมของคุณพ่อนะคะนี่มีหน่อไม้ ตื่นเต้นจังแล้วก็ตื่นเต้นกับหน่อไม้นะคะก็นิดเดียวนะคะ
เต้นกันหน่อไม้ค่ะ
แต่ว่านี่หน่อไม้สองหน่อเลยนะนี่
สองหน่อค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดานะนี่
ไอเปรียอย่างนี้
นี่นะคะ
เราควายจะได้เต็มกันแต่ไอ้เรา
หน่อไม้นี่มีออกผลเป็นกล้วยนะคะ
เราไอ้ เราใส่ตะนุ่มมันใส่ตะนุ่มมัน
อ๋อ
ตระนมมันนะคะ
ตะนุ่ง ไทเวีย
นี่องค์แต่คุณพ่อก็มา
ทิ้งมันทำไม
เอามาใช้ประโยชน์
ประยุกต์นะคะ
โอ้ ย
เก็บน้ำได้นะคะน้ำฝนในช่วงนี้นะคะ
น้ำฝนฟองน้ำนะฟอง
อ๋อดีจริงๆเลย
โอ้
รอบบ้านนะไม่ต้องซื้อหาแล้วนะนี่
โอ้นี่ดูเขาแซม
บากเต้ธรรมดา
มีมะละกอ
สุขกายสบายใจจริงๆโอ้
นี่พริกก็มีนะคะนี่ ดูน้ำนะคะนี่ ข้าวสวยมากเลยนะ แต่ตรงนี้นี่มันแหว่งไป ก็ หว่านกล้าแล้วมาดำแซมดำเสริมนะคะ
ข้าวไม่ขึ้น ค่ะเพราะว่ามีน้ำเยอะ
น้ำเยอะแล้วก็หอยเชอรี่เยอะนะคะ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่เป็นศัตรูข้าวที่กัดกินข้าวนะคะคุณพ่อก็มีวิธี
ที่เขา ดำแบบไม่ให้มันมีที่เหลือ
กำจัดนะคะ ดูน้ำในทุ่งนานะคะสวยมากเลยนะคะ
โอ้นี่ ตรงนี้เองปั๊ม
นี่คุณพ่อก็ให้มัน5 นาทีไปปลูกนะคะแมลี่อยากได้นะคะ
ค่ะได้ คุณค่ะได้มัน 5 นาทีไปปลูกนะคะ
ใจดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะเป็นคันนาที่สวยงามนะคะเพราะว่าคุณพ่อขยันมากนะคะก็ตัดหญ้าเรียบร้อยเลยนะคะ
และแล้วแม่ลีก็ได้เห็น
<laughs> ต้นว่าต้นเตี้ย
ลูกว่าค่ะต้นว่าเตี้ยมากค่ะเดี๋ยวแม่ลีจะไปขึ้น
โอ้โหขออนุญาตเจ้าของหรือยังเนี่ย
ของ
ตะโกนขออนุญาตก่อน
ขออนุญาตนะคะเก็บลูกว่านะคะ
เก็บได้เลยตามสบาย
ใจดีมากนะคะเนี่ย
นี่ค่ะโอ้ยสวยมาก
โอ้นี่นะคะลูกว่าต้นเตี้ย เอาชิมดูสิ
นี่ค่ะ ชิมดูนะคะ
มือไม่สะอาดกัดเอาเลย
<laughs> มือไม่สะอาด
จะยก
แต่ด้วยความฉลาด
ทำไงคะ
<laughs>
ในเรียนนัดดักพ้องโอเค
เป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
บอก ให้ตากล้องชิมหน่อยสิ
มันไปเองขนาดน้อยน้อยเพ
หวาน
โอเคเลยค่ะ
หวานไม่มาก
มี
น้ำตาลนิดๆค่ะ
น้ำตาลน้อย
<laughs>
คือมา ทำดีมากค่ะ ฉลาด ในการชิมนะมือไม่สะอาด
นี่ค่ะมือไม่ว่าง
นะ
ก็เลยต้อง
เราก็ชิมอย่างเงี้ย ก็น่าอร่อยนะเนี่ย
<laughs> ไปค่ะ
ได้
นี่
คลองนาไปแล้ว
เจ้าของนาเดินนำไปแล้วนะคะ ของนาคนขยันคนเก่งของเรานะ